ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมตุ๊กตุ๊ก family ก็มาอยู่ที่บ้านน้องหลิง บ้านหนองเดิ่นนะครับ แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนะครับ เมืองอาสพอนบ้านผู้ไทยเราเนี่ยนะครับ ก็จะมาเยี่ยมน้องหลิง แล้วก็มีเมนูอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผม
สบายดี
สบายดี ซื้อหยังก่อนนี่
ชื่อหลิง
น้องหลิงเนาะ อืมผู้สาวผู้ไทยบ้านหนองเดิ่นหมู่รุ่นเดียวกันครับไอ้น้องอนงเด้อครับนี่มีแต่ผู้งามๆเนาะบ้านหนองเดิ่นนี่มีแต่ผู้สาวผู้ไทยงามๆเนาะโอ
ขอบใจ
้นี่มื้อนี้มีเมนูหยังเฮานี่เฮ็ดหยัง
ลวกกุ้งกับลวกปลาหมึก
ปาดกุ้งตัวบักใหญ่เลยโอ้กุ้งกับปลาหมึกเอารอชิม
เฮ็ดละเอียดอีหลี
อืมโอ
อ่า
้ สูตรเพิ่นนี่เฮ็ดดีเนาะคือแกะง่ายแต่บาดนี้
ตอนดิบแล้วเนาะตอนมันสุกแกะง่ายเลย
เออตอนดิบแกะง่าย เออ
เล็บอีลายาวแน่ก็เลยแกะง่าย
<laughs> เล็บงามเล็บงาม
โอ้ได้ฟังลำเลิงนำมาในพวกแม่เฒ่าเพิ่นกำลังต้มบอนแล้วก็ฟังหมอลำเลิงไปนำพู
น้องหลินนี่อายุจักปีแล้วนี่
อายุสิบสี่ปี
ป๊าดผู้สาวสิบสี่ปีเลยนี่ เป็นลูกกกบ่
แม่น
มีน้องจักคนเลยนี่
น้องสองคน ผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้ชายผู้หนึ่ง
ไปโรงเรียนบ่
แม่น
อืม
เป็นลูกกกอีก
ว่าเฮ็ดแนวกินก็เป็นหลายเมนูบ่ผู้นี้บ่
บางเมนูก็เป็น บางเมนูก็บ่เป็น
อืมเฮ็ดซอยแม่เบิดเนาะนี่สูตรสูตรใหม่เด้อครับ เพิ่นแกะเปลือกให้จั่งเอาไปลวกกินบัดผู้ใดได้ลวกแล้วกินอย่างเดียวเลย
บายบ่ต้องแกะอีเนาะ
อืม
มันกินง่ายเลยเอาไปแต่ละบ่อนนี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบนี้แน่เนาะ
โอ้ กินง่าย ลวกเอาโลด
อันนี้เราบ่ต้องเสนออีนั้นน้องแกะเลย
แกะเองอืม
มาเบิ่งจะอ้าวว่าน้องแกะนี่หว่า
ละเอียดเด้อเพิ่นเฮ็ดได้กินบ่อยบ่กุ้งนี่
ดุอยู่
มักอยู่บ่
<coughs> มัก
อืม พอดีล่ะครับซั้นมีทั้งกุ้งทั้งหมึกครับ
ระหว่างซีนหมูกับอันนี้มักอะไร
มักทั้งสองเลย
อืม
ซี้นหมูก็มีซื้อหมูมาอีกกิโลหนึ่งโอ้
มันสิกินเนาะสี่คนห้าคนกิน
พุงกางแล้วเด้นะ
อืม เดี๋ยวน้องเพิ่นมาตรงเฮนกัน กินน้ำอิ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นมาตรงเฮนตอนนี้ครับ
มากินข้าวเที่ยงอยู่บ่
บางมื้อก็มา บางมื้อก็ถือข้าวไปกินอยู่โรงเรียน น้อง
อืมเฮ็ดซอยเดียว ยังมีทัน
อืมยิ้มหวานดีเนาะ
ยังมีทันเวลาไอตุ๊กตุ๊ก family เพิ่นกลับไทยเพิ่นไปขี่รถโดยสารเพิ่นไม่เอารถส่วนตัวมา
อืมกุ้งแกะอย่างดี
ทางแม่น้องลิงแม่ซอยเดียวเฮ็ดหลายเมนูมานี่
โอ้ต้นต้นกล้วยเนาะครับนี่เนาะ
จ้ะ
ต้มให้หมูบ่
จ้ะ
โอ้
ต้มให้หมู
เลี้ยงหมูจักโตแล้วครับนี่
ตะกี้สองมันตายตัวหนึ่ง
โอ้นี่บ่หมูตัวนี้บ่
บ่อยู่หน้าก็มี
โอ
ส้วนก็มี
เฮาบ่ได้เลี้ยงห้ำเนาะ
ห้ำก็ใส่น้ำมันจังบ่เปลือง
เออ ต้นกล้วยเห็นแต่ว่าอยู่บ้านนี่มีตัวเดียวติ
อืมอยู่นา
อืมมาแต่ยโสครับ พอดีไอ้รู้จักกันเมื่อคืนไปกินไอ้ต้มไก่อยู่บ้านตะนง
เออเห็น
ก็เลย
เห็นอยู่เพิ่นไปคืนนี่ไป
เออครับ ไปเลี้ยงต้มไก่น้องๆเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนนำหมู่ก็เลยมา
อืม
ขอถ่ายเพิ่นเอากุ้งมาเอ่อเฮ็ดกิน
ไปว่านี่ชุมพากันไปเกี่ยวข้าวได้ว่า
เออไปเกี่ยวข้าวเอาแรงกันนั่นน่ะ
อืม
อาทิตย์เสาร์อาทิตย์หน้าจะได้มาบ้านมานาเพิ่นนี่บ่
เออ
อืม
วันศุกร์ที่มาแล้ว
ครับ โอ้เนาะยังแข็งแรงอยู่เนาะอายุเท่าใดล่ะครับนี่
หกสิบปลายแล้ว
โอ
หกสิ้บเจ็ดสิบเลย
เนาะ หัวเจ็ดสิบล่ะ
อืม
โอ้
ไปเกี่ยวข้าวได้แม่ก็ได้
เนี่ยยังเกี่ยวข้าวได้อยู่แข็งแรงอยู่ซั่น
อืม
นาอยู่ไกลอยู่บ่ครับ
นี่เด้กินบ้าน
โอ
เกี่ยว้
นาตีนบ้านงามเด้ครับซั่นข้าวงามเนาะปีนี้เนาะ
จ้ะ
นาผู้ใดก็งามอยู่เออ มื้อเช้าไปเลาะตลาดสตลาดสดไอ้อาสพรมาพ้อสาลี่ก็เลยคิดพ้อของหวาน มาบ่เคยเฮ็ดเมนูของหวานจักเทื่อก็เลยซื้อไอ้สาลี่มาเอามาต้มใส่หวานสาลี่บ่เขาเอิ้น
แม่นแหละ
ต้มใส่กะทิใส่น้ำตาลครับคักอยู่เดะนี่กินได้หลายคนนำนะ ดีกว่าซื้อเขาเดะเนาะซื้อเขาได้ถุงน้อยๆหนึ่งเดะ
ซื้อเขาถุงน้อยโอ้ยซับ
อืม อันนี้ซื้อมาเบิดนี่สามสิบพัน
ซื้อเขาก็ได้ชิมของเขา
อืมก็เลยได้เฮ็ดหวานนำครับไปมาชิมฝีมือหวานผู้ไทยเบิ่งเด้อนี่หมึกหมึกตัวนี้ยำปดๆเลยเด้นี่
แซ่บ
แซ่บตัวนี้น้ำจิ้มก็แซ่บโอ้น้ำเดือดเด้ครับบัดเดี๋ยวน้องหลิงเพิ่นก็ลวกแล้วโอ้ใส่เครื่อง
กินบ่ฮะกินบ่บ่หรอกดีดีเลย
แม่ใส่แล้วเกิดโอ้โหนะ
ใส่แต่
อืม
เออสูตรเพิ่นใส่เกลือนำโอ้เต็มกระทะเลยเนาะ
อืม
อาปอกเปลือกจะเรียบร้อย กินได้เลยเฮ็ดดีคักโอ้โหลวกแล้วเป็นสีงามเป็นตาแซ่บเนาะ
กินนำกันเด้อ
ฝีมือน้องหลิงนี่ครับนี่ดูนะหม้อนั่นก็จะรอต้มเฮ็ดหวาน โอ้คักมื้อนี้ได้กินทั้งไอ้หวานไอ้นำได้กินกุ้งนำหมึกนำโอ้ร้อนๆเลยเนาะนี่เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
อ๋อ
อัดกบไปนะลูกแม่
โอ้เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
แม่เข้า อัดกบไหมคะตรงน้ำนะ
โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับมื้อนี้มีปิ้งหมูอีกต่างหากเด้นี่
กินคนหมูบ่
โอ้คักเนาะ
อ๋อเรากินต่อ
ปิ้งหมูก็มี
ปิ้งปิ้งก็ใช่ไหม
โอ้นี่เพิ่นก็ล้างผักล้างผักห่อกับกุ้งเด้นี่คักๆ โอ้ตำหยังอีกเนาะนี่
ตำหูบักเทงกับหัวสิไคเอิบซี้นหมู
โอ้เฮ็ดคักตัวนี้ เต็มสูตรอีหลี
เดี๋ยวไป เฮาบ่แล้วง่ายดอกงานเฮามื้อนี้นะ
อืม
บ่มีแม่นเกี่ยวข้าวเสียวมาฮ้อง เอ้า เจ้าสาวหั่นแหละเสี่ยวเฮา
เออ
เออบ่ได้ได้บดมืออยู่แล้วเพราะว่าพักอัน
พักเวียกเลยบ่มื้อนี้
พักมื้อนี้
เออ
ฝนพายุมานะ
เออ
แหละวันที่สี่กับวันที่ห้านะโจ้จะก่อน
รอ โจไว้ซะก่อน
ถ้าฟังเบิ่งทวิตนั่นแหละก็มีผลแล้วก็เกี่ยวเข้าต่อเลย
โจะ
ปรุงแล้วใส่หยังแน่นอนนี่
ใส่ <coughs> แป้งนัวแล้วก็ซีอิ๊ว
แป้งนัวกับซีอิ๊วครับ เกลือใส่จะบ่เกลือ
บ่ ย้านมันเค็ม ใส่ซีอิ๊วกับน้ำปลา
อ๋อ สูตรผู้ไทยเพิ่นบ่ใส่ไอ้เกลือเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาดบ่ได้แป้งนัว ใส่น้ำปลาแทน
แม่นเพิ่นละเว้าลาวเด้บ่ได้เว้าผู้ไทยคือเฮา
เอ้าแม่นบ่ผู้ลาวคือกันบ่
เพิ่นมาแต่ในเมือง
ผู้สาวทางใดล่ะแม่เพิ่นน่ะ โอ้สาวสวรรค์โอ้
สาวสวรรค์จะได้เป็นไวไว
สาวสวรรค์มาตั้งร้อยกว่าโลมาได้แฟนผู้ไทยบ่ อืม เฉพาะลูกเพิ่นงามเนาะ
ลูกเขิงเนาะ
ลูกเครื่องผู้ลาวกับผู้ไทยบวกกัน <laughs> สวรรค์กับไอ้แถวแถวบ้านเฮาก็เว้าใกล้ๆกันเนาะแถวมุกแถวยโสเนาะ เว้าคือกันเด้ผู้ลาวเว้าลาวคือกันเด้ ลาวอีสานแนว โอ้ นัวเป็นแต่นัวคักหอมคักอยู่ตัวนี้ แต่พอลูกสาวเพิ่นเฮ็ดกินเก่งเนาะค่ะซั่นเนาะ เพิ่นมาจากสวรรค์นู่น
อ่าเว้าเลยเด้อ
นี่นะครับ ต้ม ต้มหวานสาลี่เด้อนี่ ต้มหวานสาลี่ ให้มีส่วนร่วมนำแหน่เด้อ โอ้มันมันนี่ดีเด้บ่าวหวนแม่นบ่
เขาสิใส่กะทิหลายแล้วหอม ผู้ใดก็ติดใจกันถ้าผู้ใดเฮ็ดหวานละ ประหยัดกะทิละบ่ค่อยได้ขาย
แม่นบ่
ไม่ต้องใส่กะทิหลายๆมันหอมมันมัน
จัดโลดสะพานเขาเจ้ามักเอา
มาหลายๆคนมักได้บ่แม่นแต่ผม
เออ
เห็นเขามักเว้าอะนะ
อืม
เฮ็ดบังข้าวหลามก็อย่าเฮ็ดหวานก็อย่า
ว่าแล้วมันเป็นแพง
ใส่น้ำมัน สองเลย
บุยนะ
อืม จัดสองเลย
โอ้มีผู้ฮ้อนเจอ
สองเลย ก็ไม่ยิ่งให้แล้วก็เดินว่า
น้ำตาลนี้
นี่น้ำตาลเนาะก็ซื้อมากิโลหนึ่ง
ใส่น้อยนึงนะ น้ำตาลใส่หลายบ่ได้แล้วเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาจนแฮมข้อได้
ใส่หลายก็หวานหลาย
หวานจนแฮมข้อใช่จ้ะ
เออ อืม อืม โอ้ครับครับครับ ลองชิมดูสิครับ
สุกแล้วบ่คือได้ซิม
สุกอันตัวต้ม ต้มนานแล้ว
ซิมเบิ่งบงหนึงก่อนก็ได้เบิ่งบ่เป็นแต่สุกใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยมันแต่ไกลนะคือเป็นเม็ดแบบนั้นอยู่
เออ เออเอานี้ก็นอนอยู่ชิมตัว เอาลองไปสักก่อนสิ
อ่าลองบงหนึงว่ามันหวานหรือบ่ แต่หวานจะคือบ่หวานเนาะใส่หน่อยเดียวนึงเด้
เอาว่าได้แตกกันใดครับ
เบาเด้อฮ้อนนะ
อืมอืม
ยังไม่ทันหวานบ่
ยังบ่หวานปานใด
แม่นใส่หน่อยเดียวนึงน้ำบักลายนี่ครับ
อ่า เราจะมาซิมอีกรอบหนึ่งเนาะ
อ่าปิดฝาไว้ก่อนบ่
อืม ครับ
ให้มันฟดบอกบอกบอกให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อย
ให้มันเดือดซะก่อนอืม
เราหมดแล้วเนาะ ได้ขาย
เอาถ้าซิมมึงได้ครับแซ่บแน่นอน สูตรนี่ เข้มข้นปานโอ้ยกินได้สิบคนหมดเลยนี่
เพิ่นยัดข้าวเหนียวใส่น้ำ
เออ ไป เมนูสุดท้ายเนาะบ่ทันได้แล้ว
ยัง
แล้วย่างย่างหมูแล้วก็กินได้เลย เมื่อคืนนี่ แซ่บบ่ล่ะต้มไก่
แซ่บ
แซ่บเนาะโอ้ยหิวกินนำกันซดเอาซดเอานี่ ได้กลับมาจักโมงล่ะเมื่อคืน
อั่น ซุมอันนั้น ซุมเจ้าเหม่อหน่อยหนึ่งแล้วก็เมือ
อืม กลับไวอยู่ซั่นเนาะ
ดึกแล้วอย่านอน
อืมมันกินข้าวแซ่บหลายมันละง่วงเนาะ <laughs> เพิ่นยิ้มหวานหวานครับ น้องหลิง สาวผู้ไทย
เดี๋ยวเรา ผมสุดท้ายเราไม่ต้องกินข้าวเช้านะมากิน
เว้าผู้ลาวก็เป็นอยู่บ่
บ่รู้บ่ได้
ฮะ บ่ค่อยได้เว้าเลยบ่
แม่น
เว้าผู้ไทยอย่างเดียว
แม่นอยู่
อืม โอ้ ปิ้งสองเตาเลย
อืม
เร่งด่วนเด้อครับนี่ หอมเนาะ โอ้ยหิวเลยเด้ดิ อืมยิ้มหวานดีเนาะเพิ่นเนาะ หอมหอมหอม พูดนะโอ้ เหลืองงามเด้ครับ
ตามหลังนี่หลัง
อืม
หลังต่อไป
เอาฟัง
หลังน้อยๆ
น้าสาวของสลิง สลิง
เฮือนอยู่ไสล่ะน้าสาวนี่
ดีกว่าหลัง
อืม ถุงละเท่าใดล่ะเพิ่นเอามาขายนี่
ถุงละสิบห้า
โอ
สิบ้พัน
แน่
เลยเพิ่นลดเฮอสิบห้าถุงสิบห้าเพิ่น
สิบครับ
เออ
ลดเฮอเด้สองถุงเอาเลย
โอ้ยก็พอซื้ออยู่เด้เนาะ
สองถุงเศร้า
โอ้ย
อ้าวเอาบักลายยังเนาะ
ใครก็ไปหมุน อือบักหลายนะ
เป็นพ่อแกงไม่แบบนี้
โอ้มื้อแลงเพิ่นก็จะแกงหน่อไม้
มันเม่ผมอยู่ซื่อๆแหละเมื่อเกี่ยวเข้าบ้าน
คักเด้ ใครก็ไปหมุนใน
พ่อนะมันแม่
ค่ายอยู่เด้ เนาะ
มันจะได้ไปอยู่บ่
ไปแต่กลางวัน
แน่เป็นครูไม่ได้ไป
จบ คนอยู่เซโลนี่
พ่อแม่บ่ให้ไปบ่
ซอยแล้วครับ
พ่อแม่บ่ให้ไปบ่
อันนี้จะสูงไปซื้อลูกนี้ของ
พ่อแม่เพ้อไปพร้อม
อืมพ่อแม่บ่ให้ไปแน่อยู่แล้วล่ะกับตัวเองก็ อย่าไปก็อย่าไปก็ได้
ไม่ไปอยู่ค่ะ ยังน้อยอยู่
เออยังน้อยอยู่ ไปสิบเจ็ดสิบแปดก่อนบ่ยัง
โอ้ยเป็นแต่แซ่บอีหลี น้องหลิงซอยแล้ว เฮ็ดเป็นเนาะเพิ่นนี่เนาะ โอ้ คนละเอียดเด้นี่ สาวเอ้ย สาวผู้ไทยงามๆจั่งซี้นี่ เป็นจั่งใดครับ ค่าดองแพงอยู่บ่แม่เพิ่นนี่ เออ
แพงแล้วเนาะ
แพงดอก
ประมาณเท่าใดน้อ
เก้าสามสิบนี่แหละ
แม่นอยู่บ่คือเว้าให้
เอาแพงดอก
กำลังใจไอ้ เอฟ ซี ดีแต่ให้ เอฟ ซี เพิ่นถามนี่นะ
เอา
โอ้รุ่นนี้ต้องระดับห้าสิบล้านหมดแล้วนี่
บอก
เนาะ ผู้งามบานนี้
ตื่นอีก
เฮ็ดเฮ็ดแนวกินก็เก่ง โอ้มาแล้วครับน้องหลิง ป๊าดจัด เป็นแต่กินคักแท้นี่ มีหยังแหน่น้องหลิง
ปิ้งชิ้นหมูแล้วก็ลวกกุ้งแล้วก็มะฮุ่งแล้วก็แจ่วข้าวปุ้นผัก
พู้นน่ะ แจ่ว ป๊าดคักคักคัก งามก็งามเฮ็ดแนวกินก็เก่งเนาะ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำมันอยู่แล้วนะ ไปดูน้องลิงได้อยู่บ้าน หนองเดิ่นอาสพอนแขวงสะหวันนะเขต อันนี้ก็เลยจะเบิ่งคลิปเต็มอย่าลืมเข้าไปชมอยู่ช่อง YouTube ตุ๊กตุ๊กลาวหรือว่าช่องตุ๊กตุ๊ก family ก็ได้เด้อ เดี๋ยวซุมเฮาเอาลงคลิปเต็มแล้วนี่ตอนนี้ให้ดูกินแล้วแล้วล่ะกำลังเต็มกินแล้ว
มากินนำกันเด้อ
เอาลงมือเลย กินให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เพิ่นจะอยากนำเด้นี่
น้องน่ารักน่ารัก อายุสิบสี่ปีเอง สาวมอต้น
อืมแซ่บ
โอ้ ซีฟู้ดก็แซ่บบ่น้ำจิ้มเฮา
แซ่บ
น้ำจิ้มก็เอามาแต่ไทยพุ่นเด้ครับนี่ อืม กินข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อกลับไอ้สะหวันนะเขตข้ามไปไทยเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเช้ากับน้องหลิงก่อนเด้อครับชิมฝีมือเพิ่นแหน่ โอ้อิ่มข้าวอิ่มน้ำแล้ว ก็มีหวานไอ้สาลีอีกเด้อครับ บ้านเฮาก็เอิ้นของหวานข้าวโพดต้มข้าวโพด ผู้ไทยเพิ่นเอิ้นสาลี โอ้ คักคัก เต็มสูตรอีหลี ผู้ตักก็งามคัก ให้น้องเพิ่นซิมก่อนเด้อเป็นจั่งใด
บังหอนเด้อ
เป็นจั่งใด
แซ่บ
น่ะฝีมือไอ้ฝีมือผมปรุงเองเด้อครับนี่ เอฟ ซี น้องเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า เฮ็ดเป็นบ่แบบนี้ ฮะ
บ่เคยเฮ็ดหวาน
บ่เคยเฮ็ดหวานอืม
มีแต่แม่เฮ็ด
อ
แม่เป็นผู้เฮ็ดื
มแม่เพิ่นเฮ็ดเนาะส่วนมาก พู้นนะครับป๊าดเป็นตากินคัก พู้นน่ะ คักบ่
แซ่บ
พอดีเนาะ
สุด
อืมสุดๆเพิ่นว่า มากินนำไอ้น้องหลินเด้อครับ โอ้ เอาบ่าวหวดลงมือเลยบ่าวหวด
อืม เดี๋ยวลุยเดี๋ยวซิมมาก่อน
เดี๋ยวจะชิมไอ้ หวานสาลีครับสาวผู้ไทยน้องหลิงเบิ่งเด้อครับแซ่บบ่ อืม แซ่บแซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บ
สุดยอดเนาะ
แซ่บ
ไผปรุงนี่ อ้ายปรุงเองเด้อนะ ป๊าด เพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นว่า อืม ครับครับเอา สำหรับคลิปเออมาเยี่ยมน้องหลินสาวผู้ไทยบ้านใน หนองเดิ่น ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก Family ด้วยนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ